ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาออกหมายครับ น้ำชีครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิ 11 โมงแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุ้นว่ามื้อนี้สิเป็นจังได๋ เข้าหมายสวยครับผม เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้จะรอด เอาตัวรอดได้ไหม เอาเลยเนาะ ลงเหยื่อแรกลงไปนอนในน้ำเด้ กระซัง เข้ากระซัง บ่เข้า บ่เข้า บ่เป็นหยัง บ่ของ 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 ดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อน
โอ้ ปลาเกียมตัวนี้
ดึงไว้ก่อน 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย สู้ไปก่อน สู้ไปก่อน บ่หลุด บ่หลุด เฮ้ย สู้ไปก่อน ยก ยกไปทางผมนี่ โอ้ย สองมาคน บ่หลุด เฮ้ย อีหยังวะ กระเทพโพด
กุด กุด
กระเทพเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เออ เอา เอา โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คือ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
โอ้ อยู่บ่ได้แล้ว มันยอดมาก เฮานี่ ก็มีหัวนี่แล้วเฮานี่ โอ้ย
อย่าว่า
ปลา <laughs> ตัวแรกครับ สกาง กระซังไหลลงน้ำแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ไปของหยังเนาะ ตัวแรกสกาง เอ้า สิอยู่นำสู่นำจังสีละเฮา เอ้า ตัวที่สอง สกางครับ สกาง เก็บไว้ครับ นะ เออ โอ้ มีใส่ด้วยอาจารย์ โอ้โห โอ้ ได้อยู่เด้อครับ ได้อยู่ เห็นว่าก็เลย ถึงบ่ได้วัดเองก็เลย โอ้ เกี่ยวปากอยู่บ่นี่ โอ้ บ่ได้เกี่ยวปากอีก นับเลยเด้อ โอ้ เกี่ยวอยู่ เกี่ยวอยู่ เกี่ยวหน่อยหนึ่ง เนี่ย สุดๆ คุณตู่เล็ก คุณตู่เล็ก
เสื้อชูชีพอยู่
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
หาหยัง
มาแล้วครับ
เขียว
มาแล้วครับ
เอาอยู่ที่
มาแล้วครับ
นี่ใส่ช่องที่สองสาน้ำใส่เลย
มาแล้วครับ อย่าให้โดน อย่ามีโอกาส นกเขาครับ นกเขาครับ หมากเดียวด้วย
ใส่ช่องที่สองเลย
มาแล้วครับ
สาน้ำใส่บาท
นกเขาครับใส่เบียบครับ จักปลาหยังหรอกครับ
หาหยัง
โอ้สกาง
อุ้ยใสสวย งวดหน้าเขามาตกกันอยู่ผีเลย เพื่อนี่ละ ผีต้องหา
อะไรล่ะครับ
กด
ปรากฏโอ้โหโอ้หลุด โอ้ย
เหยียบเลยว่า
แก้ตัวเลยครับ เลือก
นี่ละมันเฮ็ดนี่หักเบ็ดหัก
โอ้ขอบคุณครับ ได้แล้ววะ
นี่ได้แล้ว
โอ้
นี่เรามันเฮ็ดให้เบ็ดหักนี่ ไปยังล่ะ ปลาเอกยังก่อไปเก่งไว้นะ
สกาง สกางสกาง เออ เออ เลือ
อ๋อเบ็ดตัวน้อยบาท อุ้ยใสสวย
โอ้คันมันอ่อนคันมันอ่อน
โอ้ย
โอ้
นั่นละ
โห
นั่นละ
อยู่เป็นหมู่
อีเอ้ย
สกาง ว้า
มา
โอ้โอ้จนหลากขั้นตกน้ำ ตกใจเบิด
ปรากฏตัวยังไงว่าเอามันดีแล้ว
โอ้อย่าตีแง่อย่าตีแง่มันสิบาดมืออย่าตีแง่ บรรยากาศยามแลงน้ำเซครับ
ในทางนี้
แท้ เอฟเอฟเลยคุณ สุดเลย สูสีไว้ตัวนี้กับตัวนั้นเว้ย
สู้บ่ได้
แต่สู้บ่ได้วะ สู้ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้ใหญ่กว่า
กว่า นี่ว่าตัวแรก
ผลประกอบการ
แม่น
สุด